สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า มา คลิปนี้กะ เอื้อยนภาเอ็ดเตอบัดนี้หั่น เอื้อยนภาเอ็ดอันนี้ค่ะ เอื้อยนภามาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan มาจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยเพิ่นก็บอกว่า มาเด้อ มากินกาแฟนำกันได้จ้า บ่ได้พาฮ้องดอกจ้ะ เพราะว่าเฮาฮ้องกู้เทื่อมันก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กินกาแฟดำกับนี่ค่ะ กับพี่กล้วย กินกาแฟดำกับพี่กล้วยนำเอื้อยตุ๊กตาเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ พาฮูบกาแฟก่อน หอมค่ะ กินแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจหอมปาก มา นี่ค่ะ มากินอันพี่กล้วยกับเอื้อยตุ๊กตา แซ่บจ้ะ หอมค่ะ นุ่มปาก เอ้ยว่าเอ้ยกินกาแฟกับพี่กล้วยแล้วเอ้ยน่ะไปจ่ายกับข้าว เอ้ยน่ะไปซื้อของค่ะ บ่แม่นจ่ายกับข้าวดอก กับข้าวเอ้ยซื้อมาแล้วเมื่อวานนี่ เอ้ยน่ะไปซื้อพวกกระดาษชำระนี่ค่ะ กระดาษห้องน้ำ พวกน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องครัว ห้องอาบน้ำเนี่ยค่ะ เอ้ยน่ะไปซื้อเพิ่นมื้อนี้ กับกระดาษเช็ดครัว กระดาษเช็ดครัวเอ้ยก็มันน่ะหมด เอ้ยก็น่ะไปเอาเพิ่นกระดาษ แล้วก็มันก็ของกระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะ เว้าทั่วไปก็ แต่ว่าบ่ได้เป็นกับข้าวดอกค่ะ เพราะว่ากับข้าวมันซื้อมาหลายแล้วเมื่อวานนี้ อันนี้ก็กาแฟดำกับพี่กล้วยเด้อจ้ะเด้อ เอาค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า